ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆ ทุกคนนะฮะ วันนี้จะพามาชม ชมอะไรดีวะเดี๋ยวนึกก่อน พามาชมหมูดีกว่าหมูมะนาวดีกว่า พามาชิม ว่า วิถีชนบทแบบนี้จะทำหมูมะนาวออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนนะฮะ วันนี้ ที่จันทบุรีก็ฝนตกนะครับ แต่ตกไม่เยอะนะฮะ อากาศค่อนข้างจะดีอยู่ตกช่วงเย็นนะฮะ นี่คือบรรยากาศ รอบๆนะครับ ยามเย็นครับผม นี่นะฮะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับผมต้นวิถีชนบทด้วยนะฮะ เดี๋ยวไปดู หมูมะนาว กันครับว่าจะอร่อยหรือเปล่า ไปดูกันครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามากินหมูมะนาวกันนะคะ เพราะว่าพี่ชายทำให้ ลองมาดูนะคะว่า มันจะเป็นยังไง วันนี้เครื่องข้างเคียงของเราคือมีหมู เขาเรียกว่าหมูอะไร หมูสันสันในที่เนื้อนุ่มๆนุ่มๆ แล้วก็กระเทียม แล้วก็มะนาว แล้วก็ผัก เดี๋ยวลองมาชิมรสชาติกันดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง อันนี้เป็นวิธีกินของบ้านๆอ่ะ คนบ้านๆอ่ะ คนบ้านๆทำทำกินนะคะ ก็อร่อยหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องลองกิน มันต้องกินคู่กับผักด้วยนะ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะอร่อยเปล่า เพราะเวลามาเที่ยวที่นี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะกินของโปรดเลยค่ะ หมูมะนาว แต่รสชาติอ่ะ แต่ละรอบอ่ะประทับใจทุกรอบเนี่ย เดี๋ยวลองมาดูนะคะ มีกระเทียมด้วยนะ กระเทียมเนี่ยบำรุงหัวใจมากนะคะ ทุกคน เพื่อนๆ แล้วเราเป็นความดันเราก็ต้องกินนะคะ แบบลดความดันเบาหวานได้ อันนี้คือผักผักชีหอม เดี๋ยวลองดูนะคะ อือหือ
เป็นไงครับหมูนุ่มไหม
นุ่มมาก มันละลายในปากอะมันอร่อยมากอ่ะ ไม่คิดเลยว่า ผู้ชายบ้านๆเนี่ย ผู้ชายบ้านๆนะทำสวนนะทำข้าวอร่อยนะ เดี๋ยวลองอีกคำหนึ่งเดี๋ยวลองดู มาดูค่ะเพื่อนๆ ดูหมูดูการหั่นหมูของเขา ดูดูดู ชิ้นเล็กมาก น่ากินมาก นี่ตามร้านอาหารเนี่ยจานเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยนะทุกคน เราซื้ออุปกรณ์มาทำกินเองก็ได้ เราเป็นคนแบบกินไม่เผ็ดไง ลองดู กระเทียมเนี่ยกินได้เยอะเนี่ยกินได้เลย กินได้เยอะๆเลย กระเทียมอ่ะ เดี๋ยวลองดูอีกคำ ลองดูคำก่อน
นักชิมครับนักชิม
อร่อย อร่อย
วันนี้มาชิมหมูมะนาวแบบชนบทนะฮะ คำใหญ่เลยครับ โอ้โห ตามด้วยผักครับ
ตอนแรกจะลดความอ้วนนะลดได้อ่ะ
หนักกว่าเก่า
อืม
กินได้แต่ก็ต้องออกกำลังกายเยอะๆครับท่านผู้ชม
นี่กระเทียมค่ะ กระเทียม หั่นเป็นแว่นๆอย่างนี้นะแล้วกินเลย เดี๋ยวเราจะเรียกมาถาม เดี๋ยวจะกลับทำเอง เดี๋ยวเราเรียกเรียกเรียกพี่มาถามว่าเนี่ยทำยังไง อร่อยจริงๆ พี่เด่นเข้ามานี่เลย อ่าวันเนี้ย เนี่ย เราเรียกพี่เด่นมานะ ให้ถามว่าเขาทำยังไงถึงอร่อยได้ขนาดนี้ พี่เด่นอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ หมูมะนาวเนี่ยทำไงอ่ะ
ก็หนึ่งก็มีหมูนะครับ หมูมะนาวผงชูรส พริกขี้หนูสวนหั่นซอย แล้วก็ปรุงรสให้ตามชอบของเราเราชอบแบบไหนแล้วก็ปรุงเข้าไป
แล้วหมูอะดูยังไงพี่
ใช้หมูสันในครับ
เหรอ
แล้วแต่ความชอบของบุคคล
อืม <laughs>
ถ้าบุคคลชอบหมูสามชั้นก็ได้
แล้วชอบกินไหมคะเนี่ย
ก็ได้ครับ
แล้วพรุ่งนี้ทำอะไรกินอีกคะเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะคิดค้นเมนูใหม่
แล้วผักเนี่ยเราหามาจากไหน บ้านพี่ปลูกเองเปล่า
ผักก็ปลูกเองมั่งก็แตงฟ้าปลูกเอง
อร่อยมากทุกเพื่อน เพื่อนเพื่อน
ผักผักชีก็ซื้อเขาบ้างครับ
อืม บ้านพี่ปลูกอะไรบ้างคะผักอ่ะ
ผักพี่ไม่ได้ปลูกเลยครับผัก
บ้านพี่ไม่ปลูกผักอะไรเลยเหรอ
ไม่ได้ปลูกเลยปลูกพริกอย่างเดียวครับบ้านพี่
เหรอ อืม พี่ทำกินบ่อยไหมหมูมะนาวเนี่ย
บ่อยฮะน้องสะใภ้มาทำกินอยู่บ่อย
เหรอ
ไม่รู้ติดใจอะไรไม่รู้ครับ
อร่อยค่ะทุกคน ลองลองลองดู เนี่ยถ้าเกิดไปกินตามร้านอาหารน่ะสองร้อยห้าสิบสามร้อยนะคะเพราะว่าเคยส่งสั่งไปกินสั่งกินตลอดเพราะเป็นคนคอหมูมะนาวอยู่แล้ว อยากให้ทุกคนลองมากินดูลองลองดูนี่โอ้ยน่ากินมาก
แตงนี่ก็อร่อยนะครับกรอบ
อืมกรอบมากแตงอ่ะเพราะว่าเก็บมาไหม หืม เก็บมาเหรอ
แตงเก็บมาครับ
อืม
เพื่อนๆเผื่อติดใจสั่งได้นะครับ
อืม อร่อยดีเนาะ
มา มาเที่ยวกันที่นี่ครับแล้วก็มาสั่งกิน
พี่เด่นชอบกินไหมหรือชอบทำอย่างเดียว
ได้หมดแล้วครับกินได้ทำได้
รอ อุ๊ยอร่อยมากเลยเพื่อนๆเป็นเป็นรสที่ไม่จัดนะคะไม่จัดจ้านอุ๊ยดูพริกนี่ดูพริกนี่ อันนี้พริกบ้านตัวเองนะนี่พริกบ้านพริกบ้านพี่เด่นนะคะเนี่ย เขาเป็นคนทำกับข้าวอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ผู้หญิงอ้ายอ่ะบอกตรงผู้หญิงอ้ายถ้าได้ทำอ่ะ เป็นคนทำพิถีพิถันมากจัดจานสวยทุกอย่างสวยโอเคขนาดคนทำสวนนะคะคนทำสวนทำได้ขนาดนี้โอเคแล้ว จริง ทำอร่อยมากเพื่อนๆลองดูแล้วกัน
ถ้าชอบแล้วทำยังไงครับ ฝากแบบไหน
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะถ้าชอบอ่ะ ในช่องของต้นเนาะ วิถีชนบท บ๊ายบาย เรามาพบกับช่องของคุณต้น วิถีชนบทนะคะวันนี้จะพามาดูหมูมะนาว มากินหมูมะนาวนะคะท่านผู้ชมดู แล้วมาดูรสชาติกันว่าจะอร่อยไหม กระเทียมนี่กินเยอะๆได้ดีนะคะมีประโยชน์บำรุงหัวใจโรคความดันทุกอย่าง เป็นคนกินรสชาติไม่เผ็ดนะคะ รสชาติไม่จัด ไม่เผ็ด อันนี้ก็บำรุง เลือด ในร่างกายดีมาก เดี๋ยวเรามาลองดูว่าคำนี้ คำโตๆเลยอร่อยไหม อือฮึ อืม กินแบบประเภทว่าไม่อยากลืมตา เพราะมันลืมตาไม่ได้มันเหมือนฝันน่ะทุกคน ลองดู เนี่ยผักชีฝอยอ่ะ นี่ตนเองนะเนี่ย
เป็นไงครับเกินคำบรรยาย
สุดยอดอะ อร่อยจริงๆ อร่อยดูผัก ปลูกเอง ขอโทษนี่ปลูกเองนะคะเนี่ย พริกสวนเอง ไม่ได้ซื้อไม่ได้เสียเงินสักบาทสิ่งที่ซื้อคือหมู แค่นั้น
เต็มจานเลยครับจะหมดแล้ว
อร่อยมากทุกคน กินเนี่ยเรากินหมูอย่างเดียวไม่ได้นะถ้ากินหมูอย่างเดียวนะอ้วนนะบอกตรงนะแต่กินหมูมะนาวแล้วไม่อ้วนนะดูคนพูด อืม ผักเนี่ย กินให้หมด บำรุงเลือดบำรุงหัวใจ อืม มะนาวเนี่ยเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวดูดเลยเนี่ยมันเหลือ
อีกคำครับอีกคำแล้วปิดคลิปเลยครับ
ถ้าชอบนะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ให้เป็นกำลังใจนะคะ กระเทียมเนี่ยกินได้แล้วดีกินกินได้แล้วบำรุงหัวใจบำรุงดีมากบอกตรงกระเทียมอ่ะ อีกหนึ่งอีกสักหนึ่งคำ อืม
แล้วถ้าเพื่อนๆก็ชอบหมูแบบนี้จะทำยังไงดีครับติดต่อได้ยังไงฮะ
ติดต่อมาได้เลยเดี๋ยวบอกวิธีทำ ตามร้านอาหารแพงมากนะได้กินขนาดเนี้ย บางเจ้าเนี่ยใช้มะนาวปลอมนะบอกไว้ก่อน น้ำมะนาวปลอม ของจริง พูดจะหาว่าโม้ ต้นวิถีชนบท จะชอบฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อีกคำ อีกคำเต็มๆ
เต็มๆเลย
ผักชี
จริงๆเป็นคนกินผักไม่ค่อยเก่งนะคะเพราะว่า ไม่ค่อยชอบกินผักอะแต่พอมากินคู่กับหมูมะนาวอะมันไปเรื่อยอะมันหยุดไม่ได้อะทุกคน ลองดูกินแล้วไม่อยากหลับตาไม่อยากลืมตาอยากอืมเพลินอะ เหมือนฝันอะ เออแต่มันกินแล้วเป็นงั้นจริงอะ อืม
ไป
เออเนี่ยเชื่อ